สวัสดีจ้าทุกๆคน ตอนนี้ลวนอยู่ที่สนามบิน Heathrow Airport ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ อยู่ที่ Terminal 5 จ้า เพื่อจะเดินทางไปประเทศสกอตแลนด์เมืองเอดินบะระจ้า ทุกคนเห็นไหมจ้าตรงช่องทางนั้นแหละจ้าที่ลวนจะเดินเข้าไปในข้างในสนามบินนะจ๊ะ ลวนก็ได้เข้ามาในสนามบินเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็น British Airways Lounge นะจ๊ะ อันนั้นก็ทางที่เดินเข้าไปจ้ะ เพราะว่าเขาจะมีอาหารเช้าให้ด้วยจ้ะ นี่ลวนก็ได้เลือกอาหารเช้ามาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็ลวนก็เลือกเอามาอย่างนี้จ้ะ ตอนนี้ลวนก็หาที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ลวนรู้สึกจะหิวแล้วจ้ะ หลังจากที่กินอาหารเช้าที่เลาจ์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะลวนก็เดินทางไปหาประตูที่ลวนจะต้องไปก็คือ A10 จ้ะ ลวนก็เดินลงมาในบันไดเลื่อนนะจ๊ะ เพื่อจะไปที่ประตู A10 จ้ะ ลวนก็ได้เดินทางมาถึงประตู A10 แล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ลวนก็รอเข้าไปข้างในเครื่องจ้ะ อันนี้ก็เป็นประตูของเครื่องบินนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเครื่องแล้วจ้ะ ตอนนี้ลวนก็ได้นั่งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน ลวนก็มองไปข้างล่าง นั่นแหละจ้ะทางที่ลวนขึ้นมาเมื่อกี้จ้ะ บรรยากาศก่อนเครื่องจะ take off นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เครื่องก็วิ่งแล้วนะจ๊ะ แล้วก็รอคิวที่จะต้องบินสู่อากาศนะจ๊ะ
A very good morning to you all. My name is Lucas Gretschner, the flight manager, and it is my pleasure to welcome all on board today. A special welcome to those of you returning from our executive club and those of you joining from our One World Alliance partners. May I remind you to keep your seatbelt fastened whenever you are seated. It must remain securely fastened whenever the seatbelt sign is on.
แล้วเขาก็เสิร์ฟอาหารเช้าในเครื่องอีกทีจ้ะ ลุงก็ได้เลือกอาหารเช้าเป็นประเภทเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เครื่องบินก็บินไม่สูงมากจ้ะ ท้องฟ้าก็สวยดีนะจ๊ะทุกคน มาระยะหนึ่งจ้ะ ก็ตอนนี้เครื่องบินก็มาถึงประเทศสกอตแลนด์แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เครื่องก็บินต่ำลงจ้ะ ที่มองเห็นนี้ก็เป็นเมืองเอดินบะระ
Seated with your seatbelt securely fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. When it is safe to do so, please take care when opening overhead lockers, as items may have moved and could fall out and cause injury.
ตอนนี้ก็ได้ออกจากเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็หาทางออกนะจ๊ะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เพราะว่าลวนก็ไม่มีกระเป๋าอะไรจ้ะ แค่กระเป๋าสะพายอันเดียวจ้ะ เพราะไปแค่คืนหนึ่งกับ2วันนะจ๊ะ นี่ก็เดินไปเรื่อยๆจ้ะ นี่เป็นร้านขายของผ้าพันคอจ้ะ ตอนนี้ลวนก็ได้ออกมาจากสนามบินเอดินบะระแล้วนะจ๊ะ เพื่อจะต้องหาว่าจะไปนั่งรถอะไรไปในตัวเมืองของเอดินบะระจ้ะ เอดินบะระหรือว่าเอดินเบิร์กก็แล้วแต่จะเรียกนะจ๊ะ อันนี้ก็เขียนว่าเอดินบะระ อันนี้ก็ Edinburgh Airport จ้ะ ลุงก็ได้ออกมาแล้วก็จะมีรถเมล์หรือรถโค้ชนี่เลยจ้ะ ก็อยู่ไม่ไกลนะจ๊ะ ติดกับสนามบินเลยจ้ะ ราคาก็4ปอนด์50แค่ขาไปนะจ๊ะ ตอนนี้ลุงก็ได้อยู่ในรถเมล์อยู่ชั้น2เรียบร้อยแล้วจ้ะ บรรยากาศรถเมล์ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ชั้น2
Welcome to Edinburgh's New Town. On your right-hand side, you will find Edinburgh Castle and the outline of the historic Old Town. Next stop, Princes Street. Warning, exit doors closing.
รถก็พาลวนเข้ามาในตัวเมืองของเอดินบะระเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน ลวนก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่มารับชม เดี๋ยวลวนก็จะขอลงรถเมล์ก่อนจ้ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนจ้า ก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่มารับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย